สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะ มาดามก็จะมาแบ่งปันถึงคำถามที่หลายๆ คนถามมานะคะว่าถ้าโดนแมวตัวเล็กๆ หรือว่าลูกแมวเบบีกัดเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าไหม ถ้าโดนลูกแมวตัวเล็กๆ หรือว่าลูกหมาตัวเล็กๆ อายุยังไม่ถึง 2 เดือนกัดหรือข่วนเนี่ยจำเป็นต้องฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าลูกแมวตัวเล็กๆ ก็มีความเสี่ยงที่จะมีเชื้อพิษสุนัขบ้าเหมือนกัน เนื่องจากเขาอาจจะยังไม่ได้รับวัคซีนและบางครั้งนะคะ แม้แม่เขาจะได้รับวัคซีน การที่วัคซีนจะมาถึงลูกเนี่ยมันก็แล้วแต่ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีการสร้างภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถการันตีได้ว่าสัตว์แต่ละตัวจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันได้เท่ากันหรือเปล่า แม้แม่เขาจะฉีดวัคซีนค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีน ถ้าหากว่าเราโดนลูกแมวหรือลูกหมากัดข่วนและมีเลือดออกนะคะ ซึ่งเป็นภาวะเสี่ยง เพราะโรคนี้ไม่สามารถที่จะรักษาได้ ยกเว้นการป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนเท่านั้นค่ะ มีรายงานที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้ป่วยที่โดนลูกหมาหรือลูกแมวตัวเล็กๆกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตวแพทย์เองหรือว่าประชาชนนะคะ ที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวตัวเล็กๆนะคะ แล้วโดนกัดข่วนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกลูกแมวหรือลูกหมาตัวเล็กๆกัดข่วนก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ ขอให้ไปรับวัคซีนเพื่อความปลอดภัยของท่านเองค่ะ สวัสดีค่ะ